สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่คำชะโนดนะคะ ด้านนี้จะเป็น คลองส่งน้ำหรือร่องน้ำน่ะนะที่ติดกับถนนนะคะเนี่ยถนนจะอยู่ด้านบนนะคะ จะอยู่ด้านบนเสร็จแล้วจะขนานกับด้านบนเพื่อจะไปที่ศาล เก่าหลวงปู่นะคะเพราะนั้นใคร ใครมาคำชะโนดแล้วไม่ได้มาสักการะ ศาลเก่าหลวงปู่ ไม่ถือว่ามาถึงคำชะโนดนะคะเพราะฉะนั้นเรา เราก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ ที่ศาลเก่าของหลวงปู่นะคะเราจะเดินไปตามถนนนี่แหละค่ะ ไปตามถนนนี่นะตามสะพานนี่นะโทษตามสะพานเนี้ยนะคะ ตลอดนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นู้นสงสัยจะเป็นตรงนู้นนะคะท่านผู้ชมค่ะไกลอยู่นะ ไกลอยู่นะคะ เนี่ยอันนี้เราก็เดินตามถนนละตามสะพานละ อันนี้เพิ่งสร้างใหม่นะคะเพิ่งสร้างเสร็จเนี่ย เราก็ให้ก็ชมเข้าชมช่วงวันที่หนึ่งนะคะ ถึง วันที่ห้าวันเนี้ยนะคะ เริ่มไงเริ่มแต่วันที่หนึ่งตอนนี้วันที่ห้าแล้วก็ได้ห้าวันวันนี้นะคะตอนนี้เราก็จะไปที่ศาลนะคะโอ้น่าเที่ยวมากๆน่าชมมากๆเลยค่ะ เนี่ยเราจะเดินไปตามสะพานนี้นะ เออเราไปด้วยกันเนาะ ไปขอพรหลวงปู่ไง นะคะ เขาทำลงทุนเยอะเลยอ่ะ ใครมา ก็มา สักการะนะคะ โอ้นี่จะเป็นคลอง คลองมามามาตันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเออเขาไม่มีส่วนกั้นอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งเนาะ อืมนี่เนี่ยเราไปนี่เลย นี่ตรงนี้ เราก็เดินตามสะพานไปเนาะ เดินตามสะพานไปด้วยกันนะคะ โอ้เมื่อกี้เราไปในนู้นเขาเรียกในวังนะคะ ในวังนะคะในในในป่าชะโนดนะคะตรงนั้นเขาเรียกวังนะคะ อ่าอันนี้เราไป โอ้เขาให้ไปตามนี้เขาไม่ให้ผ่านตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลอง นะเขาขุด เราก็จะไป สักการะองค์หลวงปู่นะคะ ที่เป็นศาลเก่าไกลๆนู้นนะคะท่านผู้ชม อ่าเราก็เดินไปด้วยกันเนาะ อาจจะลายตาสักหน่อยนะช่วงนี้ เพราะว่าเราต้องเดินอะ เดินไกลมากอะอ่าฮะ มาขอพรหลวงปู่กันเนาะ โอ้มีดอกบัวสีชมพูด้วยบัวหลวงสีชมพู นะคะอันนี้จะเป็น ทางที่เดินมาที่ศาลเก่านะคะ เดี๋ยวนะเราอาจจะตัดสักช่วงหนึ่งนะ เพราะมันจะยาวเกินไปเราดูบัวนะคะเป็นบัวหลวง สีชมพูนะคะสีชมพู นะ ก่อนจะถึง ก่อนจะถึงศาลเก่าของหลวงปู่นะคะ เนี่ย จะมีดอกบัวหลวงสีชมพูสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอืม ขอตัดนี้สักช่วงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายที่ตรงที่ศาลอีกเนาะ เพื่อไปขอพรหลวงปู่กัน โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ